สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาปิดบัญชีสินค้าต้นงวดปลายงวดกันนะคะ ให้เราเข้าบัญชีสินทรัพย์และกดรายงานสินค้าคงเหลือค่ะ ให้เรากดที่เดือนมกรานะคะ ถึงเดือนมกราค่ะ กดตกลงค่ะ จากนั้นให้เราเลือกสินค้าที่เราจะต้องการดูนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดรายงานได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากดร้องขอสำเร็จนะคะ ก็รอรับรายงานสักครู่ค่ะ เมื่อได้รับรายงานแล้วก็จะได้ข้อมูลมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าบัญชีและสินทรัพย์ค่ะ ให้เรากดที่ปิดบัญชีนะคะ ให้เราเข้ามากดเดือนมกราคมค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่คำอธิบายบัญชีนะคะ เป็นปิดบัญชี สินค้าต้นงวดปลายงวดนะคะ ศูนย์หนึ่งทับสองพันยี่สิบห้า นะคะ จากนั้นให้เรากดปิดบัญชีอัตโนมัติและรอสักครู่ค่ะ เมื่อนั้นเราก็จะได้ข้อมูลมาดังนี้ให้กดบันทึกเป็นอันเรียบร้อยค่ะ